สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ครับว่ามีสาระอะไรฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับเจดอน sancho ที่ได้ย้ายไปร่วมทีมเชลซีในซีซั่นนี้นะครับโดยในการย้ายของ sancho เนี่ยก็จะเป็นการย้ายแบบยืมตัวพ่วงกับออปชั่นบังคับซื้อขาดในราคา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับโดยว่ากันว่านะครับเชลซีเนี่ยได้ยื่นข้อเสนออยู่สองทางเลือกให้กับแมนยูนั้นพิจารณาว่ากันว่านะครับหนึ่งเลยก็คือทางเชลซีเนี่ยจะยืมตัว sancho บวกกับออปชั่นบังคับซื้อขาดถ้าผลงานดีและสองจะยืมตัว sancho และจะไม่บังคับซื้อขาดถ้าเกิดว่า sancho ผลงานไม่ดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางสโมสรเชลซีเมื่อยืมตัว sancho ไปแล้วเนี่ยเชลซีก็จะขอรับผิดชอบค่าเหนื่อยของนักเตะเองโดยที่ไม่ต้องให้แมนยูนั้นมายุ่งวุ่นวายในเรื่องค่าเหนื่อยของ sancho นะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับทางสโมสรแมนยูเนี่ยก็พร้อมและก็ยอมรับกับข้อเสนอของเชลซีและสุดท้ายพวกเขาก็ได้ตัดสินใจปล่อยให้ sancho ยืมตัวกับเชลซีไปหนึ่งปีนะครับแล้วก็ต้องมารอดูว่าภายในหนึ่งปีที่ sancho อยู่กับเชลซีจะสามารถสร้างผลงานได้ดีหรือไม่และเชลซีจะซื้อเขาแบบถาวรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะฮะอ่ะอันนี้ก็ตามรายงานจากสื่อดังหลายสำนักของอังกฤษเลยนะครับที่ออกมารายงานตรงกันแจ้งให้คนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็น Official จากสโมสรนาโปลีนะครับที่ได้ออกมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วว่าพวกเขาสำเร็จแล้วก็ลุล่วงในการเซ็นสัญญากับสกอตต์แม็กโทมิเน่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เรียบร้อยแล้วโดยค่าตัวของสกอตต์แม็กโทมิเน่เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆสามสิบล้านยูโรซึ่งสกอตต์แม็กโทมิเน่ก็จะเซ็นสัญญากับนาโปลีถึงห้าปีพร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีและถ้าเกิดในอนาคตนาโปลีจะขายสกอตต์แม็กโทมิเน่ออกจากทีมทางนาโปลีก็ต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์การขายค่าตัวของสกอตต์แม็กโทมิเน่ให้กับปีศาจแดงแมนยูอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับก็เป็น Official จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าพวกเขาสามารถคว้าตัวมานูเอล อูกาเต้กองกลางทีมชาติอุรุกวัยวัย ยี่สิบสาม ปีเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการได้แล้วโดยว่ากันว่านะครับมานูเอล อูกาเต้เนี่ยย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อมาร่วมทัพปีศาจแดงแมนยูโดยค่าตัวประมาณห้าสิบล้านยูโรบวกกับ add-on อีกสิบล้านยูโรซึ่งมานูเอล อูกาเต้นะครับก็เซ็นสัญญากับแมนยูยาวจนถึงห้าปีซึ่งมันจะยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับพร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วน add-on เนี่ยถ้าเกิดว่ามานูเอล อูกาเต้ไม่สามารถทำสำเร็จหรือทำเงื่อนไขที่เขาตั้งเอาไว้นะครับทางแมนยูเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องจ่ายค่า add-on นี้ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็คือค่า add-on เนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าถ้าอูกาเต้พาแมนยูเข้าสู่รอบ อ่า ยู ซี แอล นะ ประมาณรอบชิงชนะเลิศ รอบรองชิงชนะเลิศ รอบสี่ทีมสุดท้าย รอบแปดทีมสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะ มันก็จะผ่านไปหนึ่ง step และถ้าเกิดว่ามานูเอล อูกาเต้นะครับ สามารถพาทีม พี อ่า ปีศาจแดงแมนยูเนี่ยติดหนึ่งในสี่ของ พรีเมียร์ลีก และเข้าไปเล่นในรายการยูฟ่าได้เนี่ยก็จะผ่านไปอีกหนึ่งข้อ และถ้าเกิดว่ามานูเอล อูกาเต้สามารถพาแมนยูคว้าแชมป์ยูโรป้าก็อาจจะผ่านไปอีกหนึ่งข้อ และถ้าเกิดว่ามานูเอล อูกาเต้พาแมนยูได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็จะผ่านไปอีกหนึ่งข้ออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นเงื่อนไขเขาอยู่นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า มานูเอล อูกาเต้เนี่ยไม่สามารถทำตามเงื่อนไขหรือ add-on ที่เขาตั้งไว้นะครับ มันก็จะมีการหักหัวเปอร์เซ็นต์แบบหักเป็นข้อเป็นข้อว่าแต่ละข้อจ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้จ่ายตามราคา สิบ ล้านยูโรนี่หรอก ซึ่งมันก็จะมีการหักกันบ้างแหละ บางทีมันอาจจะจ่ายแค่ สอง ล้านยูโรก็เป็นไปได้นะครับ ในส่วนนี้ก็ต้องมารอดูว่าการมาของมานูเอล อูกาเต้จะพาแมนยูไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ลืมบอกไปอีกเรื่องนึงนะครับ ก็คือว่าในวันอาทิตย์ศึกแดงเดือดที่กำลังจะมาถึงนี้แมนยูอาจจะไม่ได้เอาอูกาเต้ลงประเดิมสนามนะครับ เพราะว่าแมนยูเนี่ยไม่สามารถลงรายชื่อของอูกาเต้ได้ทันเวลา แต่มีแนวโน้มว่ามานูเอล อูกาเต้อาจจะเปิดตัวในศึกแดงเดือดที่กำลังจะมาถึงนี้ มันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับราเฟลวารานนะครับ ที่เดินเดินออกมาแล้วชูเสื้อเบอร์ของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องมารอดู หรืออีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าอูกาเต้มีรายชื่อติดทีมเข้ามาลุยในศึกแดงเดือดนี้ อูกาเต้ก็อาจจะไม่ได้ลง เนื่องจากว่าสภาพร่างกายยังฟิตไม่พร้อมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องรอดูหน้างานว่าทางสตาฟโค้ชทางบอร์ดบริหารและเทนฮากจะจัดการปัญหาอย่างนี้อย่างไรกับอูกาเต้ แต่ที่แน่ๆในศึกแดงเดือดนี้เราอาจจะได้เห็นมานูเอล อูกาเต้เปิดตัวคล้ายๆกับราเฟลวารานแบบอย่างเท่เลยอย่างจ้าบเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาทำการชำแหละหรือสรุปหน้าต่างการโอนย้ายของแมนยูในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ โดยแมนยูจะมีอยู่ สาม กรณีนะครับ ก็คือว่านักเตะขาเข้า นักเตะขาออก แล้วก็นักเตะฟรีเอเย่นต์นะครับ โดยผมจะสรุปที่นักเตะขาเข้าซะก่อนนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับแมนยูเนี่ยเซ็นนักเตะขาเข้าทั้งหมดมาอยู่ เจ็ด คน ซึ่งได้แก่ หนึ่ง โจซัวเซิร์กซี สี่สิบ ล้านยูโร สอง เลนี่โยโร หกสิบสอง ล้านยูโร สาม มัตไทเดลิก ห้าสิบ ล้านยูโร สี่ นุเซมาสราอุย สามสิบ ล้านยูโร ห้า มานูเอล อูกาเต้ หกสิบ ล้านยูโร หก เซคูโคเน่ หนึ่ง ล้านยูโร และ เจ็ด ซิโดโอบีมาติน หนึ่ง ล้านยูโร ซึ่งรวมทั้งหมดแล้วนะครับ แมนยูใช้จ่ายในส่วนนี้ไปแล้วทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสี่ ล้านยูโรนะครับ สำหรับนักเตะขาเข้า ส่วนนักเตะขาออกนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด คน ซึ่งได้แก่ หนึ่ง อัลบาโร ฟาร์นันเดส หก ล้านยูโร สอง ดอนนี่ ฟาเดเบก ศูนย์จุดห้า ล้านยูโร สาม มิลลี่ กัมบาร่า สิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโร สี่ เมสันกรีนวูด สามสิบ ล้านยูโร ห้า อารอน วานบิสซาก้า สิบแปด ล้านยูโร หก ฟาโกโด เปเลสตี แปด ล้านยูโร เจ็ด วิลฟิต สามจุดแปด ล้านยูโร เก้า ฮันนิมาล เบลบรี สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านยูโร สิบ สกอตต์แม็กโทเมเน่ สามสิบจุดห้า ล้านยูโร จาดอน sancho สามสิบ ล้านยูโร ซึ่งค่าตัวของ sancho อาจจะโดนจ่ายในปีหน้านะครับ อ่า ก็นี้นะครับก็เป็น สิบเอ็ด ค่าตัว อ่า ที่ปีศาจแดงได้ขายออกนะครับ มี สิบเอ็ด คน ซึ่งรวมแล้วทั้งหมดจะมีมูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ ล้านยูโรครับผม และก็ในส่วนของนักเตะฟรีเอเย่นต์นะครับ แมนยูเนี่ยได้ปล่อยออกทั้งหมดอยู่ ห้า คน ซึ่งทั้ง ห้า คนนี้จะทำให้แมนยูนั้นประหยัดเงินลงไป เนื่องจากว่าพวกเขาไม่ได้จ่ายเงินค่าเหนื่อยกับพวกนี้นะครับ โดยคนที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นลาเฟลวาราน ที่แมนยูเนี่ยจะประหยัดเงินไปทั้งหมด สิบห้าจุดสี่ ล้านยูโรต่อปี สอง เอ่อ อองโตนี่มาซิยาวนะครับ ที่แมนยูจะประหยัดเงินไปมากถึง ยี่สิบ ล้านยูโรต่อปี สาม ซูร่าซอทายนะครับ ที่แมนยูจะประหยัดเงินค่าเหนื่อยไปอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ล้านต่อปี สี่ แบรนดอนวิลเลียมนะครับ ที่แมนยูจะประหยัดเงินไปประมาณ สอง ล้านยูโรต่อปี และ ห้า โอมาลีฟอร์สัน ที่แมนยูจะประหยัดเงินลงไปประมาณ หนึ่ง ล้านยูโรต่อปีนะครับ ซึ่งรวมๆแล้วนะครับ แมนยูเนี่ยจะเหลือเงินจากการที่พวกเขาปล่อยนักเตะฟรีเอเย่นต์ออกไปทั้งหมดประมาณ สามสิบแปดจุดสี่ ล้านยูโรนะครับ และถ้าเกิดว่าเอาราคาที่พวกเขาปล่อยนักเตะออกนะครับ มาบวกกับราคาที่พวกเขาเหลือเงินจากการที่ไม่ได้จ่ายค่าเหนื่อยให้กับนักเตะแล้ว มันจะได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดแปด ล้านยูโร และถ้าเกิดว่าจะเอาราคานี้ไปเปรียบเทียบกับนักเตะขาเข้าที่แมนยูซื้อเข้ามาในราคา สองร้อยสามสิบสี่ ล้านยูโรเนี่ย กับราคาที่แมนยูจ่ายออกไป หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดแปด ล้านปอนด์เนี่ย มันก็จะเหลือเม็ดเงินเศษๆประมาณ สี่สิบหกจุดสอง ล้านยูโร ที่แมนยูต้องควักเงินจำนวนนี้จ่ายเสริมเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อซื้อนักเตะเข้ามานะครับ ทั้งนี้นะครับก็ยังได้รับคำการันตีจากแดนเอ็ดเวิร์ดอีกด้วยนะครับว่าการที่แมนยูสามารถปิดดีลคว้านักเตะเข้ามาสู่ทีมเนี่ยมันก็มาจากการที่พวกเขาขายนักเตะออกจากทีมนั่นแหละ ซึ่งเงินในส่วนนี้นะครับเราก็จะใช้หมุนเวียนไป และก็จะมีเงินส่วนเพิ่มเติมเล็กน้อยที่ทางสโมสรนั้นต้องควักเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ นี่ก็แดนเอ็ดเวิร์ดนะครับได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการเลยแบบตัวเองเลยนะครับที่เขาได้ออกมายอมรับนะครับว่าเป็นอย่างนี้จริงๆ ก็เก่งจริงๆนะครับมาบริหารแป๊บเดียวมาแป๊บเดียวนะครับแล้วก็สามารถที่จะปล่อยนักเตะออกได้หลายคนแล้วก็ซื้อนักเตะเข้ามาสู่หลายคนเหมือนกันดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในซีซั่นนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเทนฮากแล้วว่าเขาจะพาแมนยูไปได้ไกลแค่ไหนในเมื่ออาวุธในมือของเขาในตอนนี้มันเต็มเปี่ยมทั้งหมดไปแล้วนะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ